กูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ว่ะไอ้เหี้ย
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
ไอ้ได้เห็นก็คงอยากกินอ่ะไม่เคยไม่เคยดูหรอที่ ยึดเมืองสุรินทร์น่ะ ไอ้กิวรู้จักเพื่อนรู้จักแล้วเพื่อนเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อ่ะ
รู้จักเพื่อน
อยากกินอ่ะเพื่อน
เฮียเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
อยากกินอ่ะ
ตั้งแต่ปีโป้อะ
โอ้ แหมมึงลองเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นดิเสร็จ ก็ยิงปุ้งปังปุ้งปังซัมเบ้ดิ
โอ้โหแค่นี้ก็ภาพแตกแล้วเนี่ย
อยากกินอ่ะเพื่อน เห็นแตกเลยคุณภาพหนึ่งพันแปดสิบหกสิบเพจ
ปีโป้อะ
ก็เหรอนี่ไม่แตกเหรอ
กิน อยาก
อุ้ยแจ๋วว่ะอุ้ยกูเซ็ตได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
โป้อะ
ไม่ได้แตกอะไรขนาดนั้นอะเรามายิงดิเขาไปยิงโชว์ดิ
กุ้งแกกุ้งกูแก
แหมมึงลองเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นดิเสร็จ
กุ้งแกกุ้งกูแก
เฮ้ยเฮียเขาเต้นแล้วเว้ย
ฟิล
เทก่อนเทก่อน
ปังปุ้งปังซัมเบ้ฟิล
ว่าไง
โอ้โหแค่นี้ก็ภาพแตกแล้วเนี่ย
อยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์น่ะ
คืออะไรวะ
โอ้ยแตกเลยคุณภาพหนึ่งพันแปดสิบหกสิบส่งให้ดูเพื่อน
เออคืออะไรอ่ะ
ก็เหรอนี่ไม่แตกเหรอ
เออ
ลี่ยึดเมืองสุรินทร์น่ะ
อุ้ยแจ๋วว่ะอุ้ยกูเซ็ตได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
ลิซเซเว่นกินไม่ได้เหรอเพื่อน
แตก
เออ
ไม่ได้เพื่อนกูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์เพื่อน
ไอแพทเด ต้องเยลลี่ที่สุรินทร์เท่านั้นหน่อยข้าว
ใช่เยลลี่ที่ยึดเมืองสุรินทร์ด้วย
ต้องพี่ยุทธเมืองสุรินทร์ด้วย
ใช่
น่ามันน่าจะไม่ต่างกัน
ทำไมกูอยากกินน่ะเอาไม่เหมือนตอนเด็กๆกับเวลาเราอยากกินของพี่คนนั้นน่ะเอากูต้องกินไงเพื่อน
ไปซื้อเซเว่นเสียครับ
เวลา
กุ้งแกแกกุ้งกูแก
อยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
กุ้งแกแกกุ้งกูแก มันอาจมันต่างจาก เยลลี่ธรรมดายังไง
มันซื้อมาจากจีนแล้วก็มาแบ่งขาย แล้วกูเจอแล้วกูเจอแบบว่าที่มันแบบว่าซื้อถูกๆกันอะในในใน Shopee อะแต่กูอยากซื้ออยากได้แพ็กเกจเขาไงเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อะ
แกแกกุ้ง แก แกแกกุ้งกูแก เยลลี่อะนะ
นี่
นิ่งปะปกติปะ
ต่างจาก
นี่นี่
เยลลี่ธรรมดายังไง
อะไรนี่ปกติเลยแล้วก็แบ่งขาย
มันก็แตกๆอยู่นะ
จริง จริงเออมันแตกนิดนึงว่ะไอ้สิ
ใช่ไหม
เออมันแตกนิดนึงว่ะ เอาเอาให้มันแบบว่าเออมันมัวหมองเกินไปว่ะ
เดี๋ยวเองไม่เป็นไรหรอก
เซต bitrate อีกแล้วโอ้โหโคตรไม่อยากยุ่งกับ bitrate เลยเฮ้ย
นิดนึง อย่ารอเล่นกับเส้นประสาท
ปาดฝั่งซ้าย
ดูยังไอเบลไปดูยังเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อ่ะ
ไหนอะเปิดแป๊บ
แล้วก็เดี๋ยวกูหาเพลงให้ฟังแบบเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ ใครได้เห็นก็คงอยากกิน นี่ยังกูเอาไปร้องอ่ะ
เนี่ยเยลลี่ยุทธ เลยเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์เฮียอะไรของ